อืมน้ำลายแตกน้ำลายแตนถ้าว่าแม่นาหนาสะเด้านานี่นาหนาวนี่บ่ได้กินง่ายๆได้พี่น้องค่ะเอาเริ่มเริ่มเลย อืม แซ่บ มื้อนี้คอยมีขนาดมานำ กินด้วยกันอร่อยมาก เอาขออนุญาตจ่วยเลยเด้อ กำเครื่องกระเทียม หอมแดงป่นนะจ๊ะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเลือกเอาเลย ใส่เครื่องที่เตรียมไว้ อ่า ได้ที่แบบนี้แล้วปรุงจ้า ผงนัวตามใจ ตามชอบ คลุก ได้ที่แล้วพอเตรียมเสิร์ฟจ้า